สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีการคั่วงาขาวให้สุกเหลืองเสมอกันดีทุกเม็ด ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของงาขาวดิบกันค่ะ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะ เปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะ จากนั้นก็ใส่งาขาวลงไปคั่วค่ะ ย้ำเลยนะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนสุดเท่านั้นในการคั่วงาค่ะ เพราะจะทำให้งาของเราสุกทั่วกันดีทุกเม็ดเลยนะคะ ที่สำคัญก็จะช่วยทำให้งาของเรามีกลิ่นหอมที่ชัดเจนค่ะ ส่วนในขั้นตอนแรกการคั่วงานะคะ ก็ให้เราคนบ้างพักบ้างก็ได้ค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้กระทะยังไม่ร้อนนะคะ เราก็จะคนบ้างพักบ้างแบบนี้ไปจนกว่ากระทะจะร้อนค่ะ พอเราคนงาขาวมาได้สักพักงาขาวของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เพราะในขั้นตอนนี้กระทะของเราก็เริ่มร้อนดีแล้วค่ะ เราก็จะหมั่นคนนะ ในขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้หยุดมือนะคะ เพราะถ้าหยุดมือจะทำให้งาของเราไหม้ได้ค่ะ ก็จะทำให้งาขาวของเรามีรสที่ขมนะ ตอนนี้เราก็ได้คั่วงาขาวของเรามาจนสุกเหลืองหอมดีแล้วนะคะ ลักษณะสีก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่แน่ใจว่างาของเราสุกดีหรือยังนะ ก็ให้ชิมได้เลยค่ะ ถ้างาของเรามีรสที่หอม แล้วก็มีความมันก็แสดงว่างาของเราสุกดีแล้วค่ะ แต่ถ้าเราชิมแล้ว รสชาติของตัวงามีลักษณะที่ขม ก็แสดงว่างาของเรายังไม่สุกนะ หรือถ้าเราคั่วงามีสีเข้มเกินไปก็จะทำให้งาของเราไหม้แล้วก็มีรสที่ขมเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คั่วงาสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็นำไปเทพักไว้ในภาชนะค่ะ เราก็จะเทงาของเราลงไปพักไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เกลี่ยตัวงานะคะ ให้กระจายตัวกันแบบนี้นะ งาของเราจะได้คลายร้อนดีค่ะ พอกระจายเม็ดงาออกจากกันดีแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้เม็ดงาของเราได้คลายร้อน งาขาวที่เราพักไว้ให้คลายร้อนก็เย็นตัวดีแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีคั่วงาขาวให้สุกเหลืองทั่วทุกเม็ด ถ้าทำตามเคล็ดลับที่เราให้ในวันนี้ รับประกันงาขาวสุกเหลืองหอมทั่วทุกเม็ดค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ